สิ่งที่ผมจะนำเสนอครับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวของอนาคตของน้ำมัน คือเราจะมาเจาะเราจะมาทำความเข้าใจเราจะมาสร้างความรู้เรื่องให้มากที่สุดกับธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องของน้ำมันณขณะนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยผมโทรหาพี่สตีฟคุณจิม พี่สตีฟครับ พี่สตีฟช่วยดูน้ำมันหน่อยฮะผมว่ามันทำแม่งทำแม่งอยู่ครับนะฮะและเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมครับน้ำมันเนี่ยตีขึ้นไปที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่ อีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วแหละว่ามันโดดเป็นแท่งเลยนะครับ น้ำมันที่ผมดูนั่นคือเบรนท์นะฮะซึ่งเบรนท์เนี่ยจุดสูงสุดของเขานะครับคุณผู้ชมครับเอาแบบไม่ใช่ราคาปิดนะเอาแบบจุดสูงสุดเลยนะ เก้าสิบเอ็ดจุดหกสี่
อืม
วันนี้เนี่ย เก้าสิบเอ็ดจุดห้าห้า นะฮะอนาคตของน้ำมันจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมฮะผมว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะพูดคุยกับท่านท่านนี้ครับคุณจิมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเราไปพูดคุยกับคุณณภัทร จันทรเสรีกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยพื้นฐานด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สตีฟครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่สตีฟต้องอธิบายให้พวกผมเข้าใจน้ำมันอย่างถ่องแท้หน่อยว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรแล้วแล้ว แล้วแล้วประเมินภาพของน้ำมันมันจะไปถึงไหนอย่างไรฮะพี่สตีฟครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ผลักดันราคาน้ำมันขึ้นมาถึงถึงจุดนี้เลยนะครับคือ เก้าสิบ เหรียญบวกเนี่ย เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน
อืม
นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ในแง่ของ โอเปก Plus นะครับที่มีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิต สี่แสน บาร์เรล ต่อเดือนต่อวันนะครับในแต่ละเดือนไปจนกระทั่งถึงเดือนกันยาเนี่ยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าวันนี้แน่นอนว่า
ค่ะ อืม
demand ก็ฟื้นด้วยนะครับเพราะถ้าเราเห็นเลยคือการคลายล็อกดาวน์เกือบจะเกือบจะ
อืม
หลายภูมิภาคเลยนะครับ
ครับ
อันนี้สะท้อนไปที่การบริโภคน้ำมันเลยเพราะว่าการบริโภคน้ำมันเนี่ยอันนึงที่เราดูได้เลยก็คือตัว crack spread นะครับก็คือค่าการกลั่นดีๆนี่เองนะครับค่าการกลั่นเนี่ยครึ่งปีแรกปีที่แล้วเนี่ยอยู่ศูนย์เหรียญ
อืม
นะครับประมาณศูนย์ถึงหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่าคนไม่มีการเดินทางกิจกรรมการบินทุกอย่างสโลหมดนะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ยภาพเปลี่ยนเลยนะครับก็คือการเดินทางเข้าสู่ภาวะใกล้กับปกติแล้วนะครับก็เลยมีการบริโภคน้ำมันเนี่ยขึ้นมาก็เลยส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยทั้ง
อืม ครับ อืม
demand ที่ดีนะครับแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง supply นะครับที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ราคาน้ำมันน่ะดีดตัวขึ้นมาแรง
อืมฮึ
ตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงวันนี้นะครับผ่านมาหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกับสี่วันเนี่ยราคาน้ำมันขึ้นมาประมาณสิบห้าเหรียญนะครับจาก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เหรียญเนี่ยเมื่อตอนสิ้นปีนะครับวันนี้มา
โอ้โห
เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เหรียญและเป็นการขึ้นมาแบบ
เออ
one way ด้วยไม่มีการพักตัวเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นนั่นน่ะสิครับ
นะครับ
อ่าได้ฮะเดี๋ยวมีสายเข้ามาที่พี่สตีฟเดี๋ยวสักครู่นะฮะพี่สตีฟอ่าเดี๋ยวกลับมานะฮะแต่แต่เท่าที่ฟังพี่สตีฟเนี่ยมันมีสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกนะฮะนั่นก็คือตัวของ สถานการณ์ความตึงเครียดอันนี้อาจจะเป็นระยะสั้นนะฮะ หรือจะยาวผมก็ไม่แน่ใจนะฮะในฝั่งของ ยูเครนรัสเซียนะฮะนาโต้สหรัฐอเมริกาอะไรก็ว่ากันไปนะฮะคุณผู้ชมฮะอันนั้นน่ะคือเรื่องแรกนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือกรณีของการ ที่ โอเปก Plus
อืม
ขึ้นน้ำมันแค่คือผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยแค่ สี่แสน บาร์เรล ต่อวัน
จ้ะ
ในแต่ละเดือนในแต่ละเดือนและสิ่งที่ฟังพี่สตีฟเมื่อกี้เนี่ยดูเหมือนว่าพี่สตีฟจะบอกว่า มันไม่ได้แค่นี้ ไอ้ที่ผ่านมาเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวจบเสร็จปุ๊บเดือนมีนาคมแล้วคงเดือนมีนาคมคงมาคุยกันเพื่อที่จะปรับเดือนเมษายนให้มันเป็น รูปแบบใหม่แบบไหนอย่างไรอันนั้นเราไม่แน่ใจนะฮะแต่เท่าที่ฟังพี่สตีฟปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือว่ามันอาจจะเพิ่ม สี่แสน บาร์เรลต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนถึง กันยายน
โอ้
นั่นหมายความว่า
ถ้า ถ้าเป็นแบบนั้นยังไง
นั่นหมายความว่า supply เนี่ยมันขึ้นทีละ สี่แสน ต่อเดือนแต่ demand มันไปแล้วคุณผู้ชม supply มันขึ้นทีละ สี่แสน ต่อเดือนแต่ demand ไปเรียบร้อยไงพอมันไปเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยพี่สตีฟก็บอกว่านี่ไง ชี้ให้ภาพไปเห็นเลยว่าไอ้ที่ต้นปีเนี่ยจนถึงณขณะนี้เนี่ย สิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ที่ปรับขึ้นมานะคุณจิม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเข้าไปสู่ คำถามต่อไปนั่นก็คือว่า แล้วแบบนี้เนี่ย ระยะทางของมันเนี่ย มันจะเป็นในระยะแบบไหนอย่างไร ยาว สั้น หรือว่ายังไงเพราะเมื่อกี้พูดมามันมีสองปัจจัยเลยมีทั้งปัจจัยเรื่องของระยะที่เรากำลังดูกันอยู่นั่นก็คือศึกสงครามนั่นแหละนะฮะกับระยะของความที่เป็น
อ่ะ
demand ซึ่งซึ่งมันเป็น demand จริงๆ ต้องถามพี่สตีฟต่อกลับมาแล้วฮะพี่สตีฟฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยอยู่สองปัจจัยถูกไหมพี่สตีฟนั่นก็คือปัจจัยเรื่องของอ่าความ
ครับ
สงคราม
กังวลเรื่องของสงครามแล้วกันกับอีกปัจจัยหนึ่งคือปัจจัยเรื่องของ demand ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาท่ามกลางที่เขา ผลิตแค่สี่แสนบาร์เรลต่อวันเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนมันเพียงพอกับ demand ที่เพิ่มขึ้นไหมฮะพี่สตีฟฮะ
คือจริงจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าแผนการเพิ่ม สี่แสน บาร์เรลเนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อตอนที่ โอเปก Plus เนี่ยประชุมกันรอบที่แล้ว
อืม
ก็คือตอนตุลาพฤศจิกเนี่ยนะครับประมาณนั้นเนี่ยก็คือแผนที่จะเพิ่มเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ครับ
ทุกอย่างเขาก็จะมีการรีวิวกันเดือนต่อเดือน
อืม
นะครับแต่คราวนี้พอพอมีปัจจัยเรื่อง เรื่อง geopolitics เข้ามาเนี่ยนะครับก็คือความเสี่ยงด้านทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมันก็เลยทำให้วันนี้ราคาน้ำมันเลยดีดขึ้นมาก็คือเป็นที่มาของการประชุม โอเปก กันเมื่อเมื่อวันที่สองเนี่ย
ครับ
นะครับว่า OPEC Plus นะครับว่าจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตมากกว่า สี่แสน บาร์เรล จากที่เขาเขาวางแผนไว้หรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็สรุปออกมาว่ายังคงยืนกำลังการผลิตอยู่ที่ สี่แสน บาร์เรลแต่แน่นอนว่าถ้าวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันยังขึ้นตัวยังยังยังขึ้นต่อเนื่องเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็น่าจะมีการรีวิวกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับผม
อืม
แบบนี้ราคาน้ำมันขึ้นมาแบบนี้โอพี่ว่าโอเปกพอใจไหมหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็เกิดความกังวลอยู่เหมือนกันว่ากำลังการผลิตจากส่วนอื่นจะเพิ่มขึ้นแทน
ผมว่าแน่นอนว่าผู้ผลิต โอเปก เนี่ย OPEC Plus เนี่ยผมว่าก็ ด้านหนึ่งก็ก็ดีนะครับเขาก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งวันนี้ผมว่าคนกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอัตราเงินเฟ้อวันนี้คือสูงมากในหลายๆที่เลยนะครับในยามที่การฟื้นตัวของโลกเนี่ยเศรษฐกิจของโลกเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เรียกว่ากลับไปสู่ก่อนโควิดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้มันก็เป็นเป็นดาบสองคมนะครับก็คือผมคิดว่าค่อยๆขึ้นดีกว่าแต่วันนี้น้ำมันขึ้นมาเร็วมากจริงๆครับ
อืม อืมอืมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเอาเอาเป้าก่อนหลายสำนักต่างประเทศเริ่มบอกว่าเฮ้ยร้อยเหรียญนะบางเป้าบางบางสำนักไปร้อยยี่สิบนะพี่สตีฟพี่สตีฟประเมินภาพของน้ำมันในระยะ
อืม
สั้นแบบนี้มันจะไปถึงร้อยไหมถึงร้อยยี่สิบไหมฮะหรือยังไงฮะเท่าไหร่
ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับถ้าเกิดความตึงเครียดยังคงมีอยู่ นะครับแล้วก็ถ้า
อืม
OPEC Plus เนี่ยก็ยังยืนกำลังการผลิตเหมือนเดิมนะครับผมแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยเราเราเห็นการฟื้นตัวของการการบริโภคน้ำมันเนี่ยชัดเจนนะครับผมยกตัวอย่างเลยในเมืองไทยเนี่ยเอ่อไตรมาสสี่เนี่ยอย่างยอดขายน้ำมันที่ปั๊มเนี่ยโตขึ้น
อืม
คิว ออน คิว นะเอ่อยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับนั่นหมายความว่าขนาดเมืองไทยเองนะยังเติบโตขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเข้ามาสู่ไตรมาสหนึ่งผ่านมาหนึ่งเดือนเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าทุกอย่างก็ก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้
อืม อืม
demand demand เนี่ยการฟื้นตัวเกิดขึ้นเกือบจะทุกทุกทุกที่เลยนะครับ
อืมแต่
โอ้
โอเปกเขาก็ยังเดินหน้าอยู่สี่แสนนะถึงแม้ว่า ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเพิ่มกว่านี้หน่อยเพิ่มกว่านี้หน่อยแต่เชื่อว่าเดือนหน้ามีโอกาสที่จะคุยกันเข้มข้นมากขึ้นให้ผลิตมากกว่าสี่แสน เพิ่มขึ้น
ก็เป็นไปได้
อืมฮึครับผม
ค่ะ
ผมผมผมว่าตอนนี้ผมว่าทุกอย่างเป็นเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าน้ำมันร้อยเหรียญเนี่ยผมว่ากระทบกระทบกับเอ่อการฟื้นตัวแน่นอนนะครับเพราะวันนี้เราที่เรียนไปคืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการน้ำมันขึ้นไปร้อยเหรียญในยามที่ในยามที่การฟื้นตัวยังไม่ได้เรียกว่าเรียกว่ากลับสู่ภาวะปกติจริงๆเนี่ยผมคิดว่านี่มันก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งนะครับ
ไม่ดีอ่ะ
อืมอ่ะใช่ฮะคุณติ๊บ
ค่ะ แล้วแล้วแบบนี้พี่สตีฟเอ่อมีจังหวะไหนที่ราคาน้ำมันจะมีการอ่อนตัวลงมาบ้างไหมคะ
เอ่อผมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดมีสัญญาณนะครับจาก โอเปก Plus เนี่ยว่าจะเพิ่ม มากกว่า สี่แสน บาร์เรลในเดือนหน้าเนี่ยผมว่าแน่นอนส่งผลจิตวิทยาไปกับทางกับกับตลาดเลยนะครับผมเชื่อว่าราคาน้ำมันจะอ่อนตัวลงแต่ว่าวันนี้ก็ต้องเรียนว่าคงไม่ได้อ่อนตัวลงไปเหมือนเมื่อตอนต้นปลายปีที่แล้วที่เราเจอโอไมครอนนะครับแล้วก็น้ำมันก็เลยจบปีที่เจ็ดสิบหกเหรียญเพราะถ้าจำได้จริงๆเนี่ยน้ำมันตอนเดือนตุลาขึ้นไปแปดสิบเหรียญบวกแปดสิบสี่
อืม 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 ครับ
แปดสิบห้าเหรียญนะครับพอเจอโอไมครอนปุ๊บเนี่ยก็เลยตอนเดือนธันวาเลยหล่นลงมาเหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเหรียญ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโดยพื้นฐานเนี่ยณวันนี้น้ำมันควรจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เหรียญครับ
อ๋อครับ
อืม ค่ะ
ถ้าโดยพื้นฐานนะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็โดนเอ่อ geopolitics เข้ามาเกี่ยวพันด้วยพี่สตีฟมองมองมองภาพตรงนี้ยังไงฮะยืดเยื้อไหมฮะหรือว่าจริงๆแล้วพี่สตีฟก็มองภาพว่าเดี๋ยวสหรัฐก็คงตกลงกันได้แหละเขาก็ไม่อยากให้ได้เงินเฟ้อมากขึ้นหรือยังไงพี่พี่สตีฟในมุมมอง
คือผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยสงครามนะคงไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เอ่อ
อืม
ผมยังคิดว่าไม่น่าที่จะมีมีสงครามนะครับผมคิดว่าน่าจะคุยกัน
อ่า ครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าระหว่างคุยกันคงยืดเยื้อไปไปหลายเดือนนะครับ
อ่านะฮะ
เพราะการการที่สถานการณ์ที่อึมครึมแบบนี้เนี่ยแน่นอนราคาน้ำมันก็ยังคงยืนตัวระดับสูงอยู่
อืมครับผมคือปูตินเขาก็ใช้วิธีการแบบว่าล้อมประเทศอะนะคือล้อมไว้นะฮะทำอะไรไม่ทำนะฮะคือล้อมไว้แล้วเพื่อให้เศรษฐกิจยูเครนลงไปเรื่อยๆแล้วเปลี่ยนผู้นำอะไรอย่างเงี้ยมั้งนะฮะในฝั่งของยูเอ่อรัสเซียยูเครนเอาอันนั้นก็ว่ากันไปก็ติดตามดูมันก็จะกดดันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองมองภาพพี่สตีฟบอกแล้วว่ามันจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่รายการทันหุ้นทันเกมทันทุกความจริงตลาดทุนค่ะ เวลาดีๆเก้าโมงเช้าแบบนี้เจอเจอเราสองคนอีกเช่นเคยดิฉันภัทธิราศรีพีรพงศ์ค่ะ
ส่วนผมเฉลิมชัยศิรินันทวิทยานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับในวันที่สี่นะฮะวันศุกร์ด้วยนะครับเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ศุกร์ ค่ะ
ก็คุณผู้ชมฮะเช่นเคยครับเรามาเจอกันสิ่งที่เราควรที่จะทำพึงต่อกันควรพึงกระทำต่อกันนั่นก็คือการกดแชร์การกดไลค์นะครับการให้กำลังใจกันนะฮะซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆเพราะสิ่งที่คุณจิมไปเจอมาเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าคุณจิมทุ่มสุดตัวนะฮะ หมอบอกว่าคุณจิมหูพังไปแล้ว <laughs> ณขณะนี้นะฮะอยู่ข้างผมเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็คุณจิมก็บอกว่ายอมยอมเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าทุกคอนเทนต์ที่เราทำคุณผู้ชม สนับสนุนด้วยการกดแชร์กดไลค์แค่นี้พอคุณผู้ชมไม่ต้องลงลงแรงลงมืออะไรไม่ต้องส่งดาวมาให้เราด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมกดแชร์มานะฮะคุณผู้ชมกดไลค์พวกเราเห็นยอดพวกเราก็ดีใจแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ส่วนท่านไหนอยากส่งดาวก็ส่งได้คุณแสบแล้วก็ไม่ปิดกั้น
นั่นไง คุณก็งกอย่างเงี้ย
ไม่ปิดกั้น <laughs> ไม่เผื่อหลายท่านแบบเอออยากส่งดาวเป็นกำลังใจเราก็ไม่ปิดกั้นไงเราก็เปิดรับสำหรับทุกๆท่านนั่นเองค่ะ
อ่า ครับผมอ้าวคุณผู้ชมครับก็มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเช่นเคยนะครับกับการที่เรากำลังติดตามดูอยู่ว่าอิทธิพลของเมื่อคืนของดาวโจนส์เนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับเราหรือไม่ในวันนี้นะฮะคือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับครับคุณผู้ชมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์
นั่นสิ
เหตุการณ์มันจะสั่นสะท้าน ในช่วงของการเปิดเผยตัวเลขละกัน ในการหลายๆตัวเลขที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยร้อนแรงเกินไปหรือไม่อย่างไรนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขการจ้างงานถูกไหมนอกภาคการเกษตรนะฮะ
ค่ะ
non farm payroll นะครับก็ก็เป็นจุดที่ทำให้หลายคนเนี่ยเกิดความกังวลกันว่าเอ๊ะมันออกมามันจะดีเกินไปหรือไม่อย่างไรซึ่งถ้าเกิดว่าดีเกินไปเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นในฝั่งของ กลุ่มธนาคารกลางสหรัฐนะครับว่าอาจจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมา จะมีบรรดาประธานเฟดสาขาต่างๆเนี่ยนะฮะออกมาพยายามที่จะเคลมดาวคือทำให้ตลาดอ่ะ ไม่ได้เติบไม่ได้แบบตื่นตระหนกจนเกินไป
อืม
ก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ขึ้นหรอก ศูนย์จุดห้า แต่ทั้งหมดทั้งมวลฮะคุณเจอโรมพาวเวลบอกแล้ว ขึ้นอยู่กับตัวเลข ขึ้นอยู่กับตัวเลขว่าเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาว่ากันฮะคุณจิมฮะ
ค่ะนะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวเลขอย่างที่ประชุมของ บี โอ อี นี่ก็ขึ้นดอกเบี้ยเป็นศูนย์จุดห้าใช่
อ๋อเมื่อคืนนี้นะ อ่า
และ อี ซี บี เนี่ยบอกคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปเนาะ
เออเอาจะจะจะอยากคุยเรื่องนี้ไหม
นะคะ เอาสิคุณ
เรื่องการประชุมของ อี ซี บี เมื่อคืนนี้นะครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันก็ถ้าเป็น
จ้ะ
อี ซี บี เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่พวกเราเนี่ยประเมินกันไว้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตึงอัตราดอกเบี้ยตามเดิมนะครับการยุติโครงการซื้อพันธบัตรเนี่ยนะฮะในส่วนของ พี อี พี พี เนี่ยที่เขาเรียกว่า Pandemic Emergency Purchase Program เนี่ยนะครับ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้านยูโรเนี่ยนะฮะก็จะหยุดในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ในฝั่งของ อีกโปรแกรมหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังมีการกระตุ้นอย่างต่อไปนะครับในฝั่งของอังกฤษก็ขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดนะฮะแต่สิ่งที่เรากำลังจับตาดูอยู่นั่นก็คือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาคุณจิม
จ้ะ
โอ้เช้าวันนี้ มีความสยิว มีความสยิวพอสมควรเอาพาคุณผู้ชมไปดูเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐสิบปีไปอยู่ด้านไหนอย่างไรแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถอยลงมาคุณจิม
เปิดเลยดีกว่า ค่ะคุณแสบสามารถแชร์ได้นะคะทุกท่านจะได้เห็นด้วย
คราวนี้เนี่ยก็เริ่มมีการตีกลับคืนมาซึ่งการตีกลับคืนมาตรงนี้เนี่ยผมกำลังคาดเดาว่ามันคงจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาค่อนข้างดีแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการตีกลับคืนมาได้บ้างนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม สำหรับตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาพาคุณผู้ชมไปดูดัชนีความกลัวหน่อยนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นถอยลงมา ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็แหมพอมาชนแนวรับประมาณสัก ยี่สิบ ก็เด้งกลับคืนไปเลยครับคุณผู้ชมครับอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ณ ขณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการปั่นป่วนแบบนี้ตามตัวเลขเศรษฐกิจเป็นระยะระยะนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นการลงทุนอาจจะต้องมีการระมัดระวังหน่อยคือ เงินสดต้องมีอ่ะเอาว่ากันง่ายๆนะฮะเงินสดต้องมีก็ต้องรองรับหน่อยนึงเผื่อเวลาหุ้นมันถอยลงมานะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเราเคยบอกตลอดเวลาว่า
อืม ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ย คือมันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเราก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเวลามันตระหนกเนี่ย บางทีมันก็ตระหนกกันพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงจังหวะที่รอตระหนกแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณแสบก่อนที่จะไปหน้าข่าวหนังสือพิมพ์ขอบอกอะไรทุกท่านตรงนี้หน่อยวันนี้วันศุกร์เนาะดังนั้นเนี่ยวันนี้เครื่องหมาย
ครับ
เอ็กซ์ ดี ต่างๆนี้ก็คงไม่มีไม่มีผลอะไรเพราะไม่มีด้วยนะคะแต่สัปดาห์หน้าคุณแสบ
ครับ
สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่จะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ละหุ้นหลายตัวหลายตัวโดยเฉพาะโดยเฉพาะเลยนะ
คุณผู้ชม เออ
ดี แท็ก ปันผลหนึ่งบาทห้าสตางค์ใช่ไหมจะ
อืม
เอ็กซ์ ดี วันศุกร์หน้าดูดู ที เอช จี ด้วยนะคะ วาย จี จี ปัน เอ็กซ์ ดี สองบาทเก้าสิบ ว้าวนะแล้วเหมือนจะเป็น เอ็กซ์ ดี เป็นผลปันเอ่อเป็นหุ้นด้วยนะคะอ่าแล้วก็วันจันทร์ บี ที เอส อันนี้ใกล้หน่อยเพราะว่าถ้าอยากได้ X อยากได้ปันผลของ บี ที เอส ก็ต้อง ซื้อวันนี้
อืม
นะเพราะเขา เอ็กซ์ ดี วันจันทร์ซื้อวันจันทร์ไม่ได้ปันผลนะคะสิบห้าสตางค์นั่นเองค่ะอันนี้เอารีบเอามาบอกก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของเราจะทำขึ้นทางเว็บไซต์ให้กับทุกท่านได้เห็นเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมโชว์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวของราคาน้ำมันนะครับก็บอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันไปไม่หยุดแล้วนะฮะ
อืม
ล่าสุดเบนซ์อยู่ที่ เก้าสิบ เอ็ดจุดสี่แปด เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับคุณผู้ชมครับจบที่บริเวณ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง เช้าวันนี้ไปต่อน้ำมันร้อยเหรียญจะเห็นหรือไม่อย่างไรและเราจะเอาอย่างไรดีกับหุ้นพลังงานคุณผู้ชมอดใจรอแป๊บหนึ่งเพราะวันนี้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราจะพูดคุยกับ
แน่นอนเราจะคุยกับพี่สตีฟ ณภัทร จันทรเสรีกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยพื้นฐาน ด้านหลักทรัพย์ขนาดใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี เดี๋ยวจะมา ถอดรหัสหรือว่าไขข้อข้องใจให้กับทุกทุกท่านได้รู้ชัดๆไปเลยสำหรับน้ำมันและหุ้นพลังงานทั้งหลายทุกท่านสามารถเข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะคะ
กลับผมอ่ะนะฮะมันก็ล้อไปกับข่าวหนึ่งของเราวันนี้เรื่องราวของไทยออยล์ด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างหน้าหนังสือพิมพ์ของเราคุณจิม
ไทยออยล์ ค่ะแน่นอนว่าสำหรับไทยออยล์เนี่ยค่ากลั่นพุ่งทั้งปี ดีมานแรงทุกชนิดดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจากนี้ไปจะเป็นแบบไหนอย่างไรและไทยออยล์เมื่อกี้จิมเห็นคำถามนะบอกว่าอุ้ยไทยออยล์นี่แนวต้านยังไงทิศทางยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะไปกันต่อค่ะสำหรับใครที่รอคอยรถไฟฟ้าสายสีส้ม นี้แถวแถวบ้านจิมเลยนะคะ คุณศักดิ์สยามเร่งสายสีส้มค่ะรับเหมาวัสดุก่อสร้างได้ลุยแน่ๆนะคะตอนนี้เขากำลังจะเร่งเร่งอยู่นะคะหลังจากที่มันยืดเยื้อมาประมาณสักมากกว่าเก้าเดือนแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะคุยตรงนี้ให้กับทุกท่านได้ฟังและเมื่อวานนี้สำหรับข่าวใหญ่ข่าวโต Gulf Advance Singtel ผนึกผุด Data Center ระดับโลกจริงๆแล้วหลายท่านที่ติดตามงานสัมมนารวมพลคนทันหุ้นออนไลน์ของเรา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาในช่วงของอาจารย์ทวีสุขทุกท่านได้ทราบกันอยู่แล้วระหว่าง Gulf กับ Advance และแผนที่เขาจะลุย Data Center เพราะว่าอาจารย์ได้บอกให้กับเราไขรหัสให้กับเราได้รู้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยืนยันนะว่า เขาทำจริงและจะลุยมาทางนี้อย่างแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันเนาะไปกันต่อค่ะกลุ่ม Leasing พร้อมกลับมาโต เอ็ม ที ซี ลุยสินเชื่อเชิงพาณิชย์ค่ะสิริเล็งหุ้นกู้เพื่อ ซี เอส อาร์ ร้อยล้านหนุนการศึกษาและสุดท้ายค่ะ Triple I จ่อบุกขนส่งรางชูพันธมิตรต่างชาติรุกเส้นทางลาวจีนนี่คือไฮไลท์สำคัญของหน้าหนังสือพิมพ์ของเรานั่นเองค่ะ
ครับผมอ่ะไปลุยกันเลยไหมครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวของไทยออยล์นะฮะเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารครับเพื่อที่จะตรวจสอบดูซิว่าสถานการณ์ของไทยออยล์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาครับคุณวนิดาบุญพิรักษ์ครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านการเงินและบัญชีของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบอกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับค่าการกลั่นนะฮะหรือว่า จี อาร์ เอ็ม นะฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะกลับมาอยู่เฉลี่ยที่ระดับ สี่ถึงห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งนี่คือระดับที่ ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือช่วงก่อนเกิดโควิดครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าจะกลับมาถึงขนาดนั้นนะฮะท่ามกลางความต้องการของทุกผลิตภัณฑ์จะขยายตัวนะครับโดยมองภาพครับว่ากลุ่มน้ำมันเบนซินดีเซลจะฟื้นตัวกลับเข้ามาอยู่ในระดับเดียวช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิดอ้าวคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าการ การใช้รถใช้ถนนการเดินทางเนี่ยกลับมาปกติเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอีกอันหนึ่งก็คือพวกผลิตภัณฑ์น้ำมันอากาศยานเนี่ยพวก jet fuel เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเขาก็บอกมาว่าแนวโน้มก็ดีนะฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่เชื่อว่าจะเข้าสู่ปกติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีหน้าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแม้การบินภายในประเทศเนี่ยจะมากขึ้นแต่การเดินทางก็ยังไม่เทียบเท่ากับก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ตรอหน่อยนะฮะแต่อย่างอื่นเบนซินดีเซล ใช้ แหลกนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ย ไทยออยล์เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราดูอย่างแรกก็คือดูเรื่องของค่าการกลั่นแล้วก็การขายของเขาก็ปรากฏว่ากลับมาดีฮะคุณผู้ชมฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราดูนั่นก็คือว่าแล้วราคาน้ำมันล่ะส่วนหนึ่งเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะกดดันเขาในแง่ของการที่เป็นต้นทุนถูกไหมแล้วเขาก็กลั่นออกมานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ มันเป็นผลดีนั่นก็คือว่า stock gain ก็ปรากฏว่าราคาน้ำมันณขณะนี้ก็อยู่ในระดับสูงครับแล้วเขาก็คาดการณ์ว่าจะไม่ต่ำกว่าระดับ แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนื่องจาก supply ในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างตึงตัวนะครับเมื่อเทียบกับ demand ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงแต่ก็ต้องติดตามปัจจัยที่จะมากระทบกับราคาน้ำมันในปีนี้ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาก็บอกว่าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็กระทบต่อต้นทุนบริษัทนะครับแต่ว่าสิ่งที่ติดตามดูอยู่นั่นก็คือว่ามันก็ยอมรับแหละว่าไอ้ขาขึ้นที่มันเทรนขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็ย่อมมี stock gain ก็เป็นเรื่องปกติ สิ่งที่ท็อปกำลังเดินหน้าครับคุณผู้ชมครับก็เดินหน้าในเรื่องของโครงการพลังงานสะอาดนะครับหรือว่า Clean Fuel Project หรือว่า ซี เอฟ พี ที่เขาลงทุนไปก่อนหน้านี้แหละนะฮะก็ก็กำลังเดินหน้าอยู่นะครับ อีกอันหนึ่งก็ไปลงทุนในตัวของ พี ที จันดาอาสินะครับคุณผู้ชมครับปิโตรเคมีคอลเนี่ยที่อินโดนีเซียนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคมีภัณฑ์ก็ว่ากันง่ายๆคือท็อปจากกลั่นในอนาคตก็จะมีตัวของสายเคมีภัณฑ์ด้วยเขาก็พยายามที่จะเดินหน้าจากตรงนี้ให้มากขึ้นครับ พี่สตีฟนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยผมโทรไปขอรีวิวสั้นๆก่อนที่จะมาเข้าในรายการของเราในวันนี้นะฮะนั่นก็คือคุณณภัทร จันทรเสรีกุลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์ขนาดใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีบอกมาอย่างนี้ครับ สถานการณ์ค่าการกลั่นขณะนี้ครับผมก็โทรไปถามอุ้ยเขาบอกว่าจะสี่ถึงห้าดอลลาร์ต่อ ในปีนี้เนี่ยค่าการกลั่นเนี่ยพี่สตีฟมองไงเขาบอกก็ก็เป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าการกลั่นมันเจ็ดเหรียญแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ เจ็ดเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลครับก็เขาบอกว่าโรงกลั่นก็ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีโดดเด่นเลยแหละเพราะว่าปีที่ผ่านมานะฮะไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่าการกลั่นคือ ศูนย์และถ้าเกิดมันอยู่ประมาณสักห้า หก เจ็ดนั่นมันหมายความว่าห้าเท่าหกเท่าเจ็ดเท่าที่จะกลับมาครับคุณผู้ชมครับก็เขายอมรับว่ามันเป็นเรื่องราวของอ่าชั่วคราวหน่อยนึงละกันจากสถานการณ์การตึงเครียดแต่มันจะยาวหรือเปล่าอย่างไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันฮะคุณผู้ชมฮะไปอีกท่านหนึ่งฮะโนมุระพัฒนสินครับก็พูดถึงไทยออยล์ชัดเจนเลยแหละนะฮะบอกว่ากำไรปกติไตรมาสสี่ของไทยออยล์เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่พันหกร้อย ล้านบาทนะ เติบโตก็เยอะเลยแหละ สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนและเติบโต เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วง เดียวกันของไตรมาสก่อนนะฮะก็ช่วงช่วงไตรมาสก่อนครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าธุรกิจโรงกลั่นดีขึ้นมากค่าการกลั่นมันฟื้นเนี่ยเขาตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เนี่ยผมโอ้โหเลยนะฮะ สามร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเติบโต สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้านะฮะขณะเดียวกันความต้องการใช้น้ำมันที่ฟื้นตัวเนี่ยก็เขาบอกว่ามันกลบ พวกกำไรที่ลดลงในฝั่งของอะโรเมติกนะครับแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นได้แล้วเขาก็คาดคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าการกลั่นจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะฮะจากเรื่องของน้ำมันเครื่องบินนะฮะแล้วก็ปรับกำไรปกตินะครับขึ้นจากกำไรสต็อกแล้วก็ค่าการกลั่นที่ดีกว่าคาดนะครับก็ให้ราคา เจ็ดสิบแปด บาทต่อหุ้นสำหรับตัวของท็อปโอ้ถ้าเทียบกับราคาณขณะนี้ก็ถือว่า upside พอสมควรแล้วครับคุณผู้ชมฮะอันนี้ฟังไว้ก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวไปคุยกับพี่สตีฟนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพเรื่องราวพวกนี้มากขึ้นครับ